ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์บิ๊กนะครับ ก็วันนี้เราจะเป็นรีวิว แล้วก็ test เหยื่อนะครับ test เหยื่อตกปลาสูตรจีนสะดุ้ง และหัวเชื้อตกปลาสูตรจีนสะดุ้งนะครับ ก็เป็นบ่อธนากรครับ เป็นบ่อที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพบ่อครับ เชิญทางนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นสภาพบ่อนะครับ พื้นที่บ่อก็ประมาณห้าไร่นะครับ ดูโดยรอบเลยครับ เป็นปลาสวายปลายี่สกปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็มีปลากระโห้นะฮะปลากระโห้ก็จะเยอะนะครับ นี่คือสภาพบ่อครับนะครับ เป็นบ่อฟิชชิ่งเก็บคันละร้อยนะครับ ก็มีปลาหลายประเภทครับนะนะครับดูปลาขึ้นครับสวายขึ้นสูงนะครับสวายขึ้นสูงเห็นไหมครับ วันนี้เราก็จะมา test เหยื่อ ทั้งเหยื่อผงหน้าดินนะครับ เหยื่อปลาจีนแล้วก็หัวเชื้อทั้งสี่สีครับ บ่อธนากรนะครับบ่อซ้อมมือครับ ครับ วันนี้เราก็มา test เหยื่อนะครับสำหรับเหยื่อปลาจีนนะครับ วันนี้ที่มา test ก็จะมีสูตรจีนสะดุ้งครับ ตัวนี้เป็นปลาจีนนะครับ ตัวผงใช้สำหรับนวดตีปลาจีนหรือยี่สกหรือปลาเก็ดทุกชนิดนะครับ ส่วนตัวนี้นวดสำเร็จครับ นวดสำเร็จก็ไปเติมขนมไข่นิดนึงก็ตีได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ครับเป็นปลาเก็ดปลาเก็ดหรือสูตรยี่สกนะครับ วันนี้เราจะมาลองตัวนี้ครับ มาลองหน้าดินนะครับ ลองหน้าดินนะครับ เป็นสูตรอ่าปลาเก็ดนะครับ ผมน้ำนิดนึงแล้วก็ตะกร้อก็เป็นสองขอนะครับ แล้วก็สองขอนะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ เกี่ยวโฟมนะฮะเกี่ยวโฟมนะ ก็พอพรมน้ำหน่อย แล้วก็ปั้นครับปั้นแล้วก็หยอดหัวเชื้อนะครับ ผมใช้สีแดงนะครับใช้สีแดง แล้วก็โฟมฝังนิดนึงครับฝังนิดนึงนะครับสองข้างนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเน้นปลากระโห้นะครับ ถ้าเป็นสีแดงเป็นกระโห้ยี่สกนะครับ ก็เดี๋ยวตามมาเลยครับเดี๋ยวผมจะตีนะครับไกล ครับอยู่ใกล้ นะครับ เดี๋ยวก็รอนะครับ มาสุดครับ มาเลยครับตัวนี้ ลอกออกแควกเลยนะครับ ไม่เบาหรอก โอ้ยสกใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดลอกเปิดลอก
ด้านไหนด้านนี้
เออเปิดหน่อยเปิดหน่อย เป็นยี่สกนะครับ เออนั่นแหละเปิดดัดอัดเข้ามาเลย สกใหญ่ครับตัวนี้ <laughs> สก ปล่อยดิถอยดิ ไซส์ น่าจะสองครับไซส์นี้ นี่ครับคนอัด เอ๊ เอาละครับเป็นปลาอะไรไม่รู้นะครับทุ่นหายวับเลยครับ อัดโดย อีกก้อนครับ จะเป็นปลาเล็กครับตัวนี้ โตไหมฮะ ปลาอะไรเอ่ย สีขุ่น มาแล้วครับโอ้มีตัวมีตัว โอ้โห เป็นยี่สกนะครับ ไซส์ไม่โตฮะ ตัวตัวนะครับ เป็นยี่สกไซส์แว้นครับนี่ครับคนอัด เป็น ไม่ผีไม่ผี ครับตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ นี่ครับ